โอเค มาเล่นตัวละครใหม่ท่านผู้ชมคือ เซลล์ภาค Z <coughs> ทำไมเป็นภาค Z ผมไม่รู้อยู่ๆก็เป็นตัวละครได้ฟรีซะด้วย อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนญี่ปุ่นคิดอะไรอยู่ว่าทำไม เอาตัวละครภาค Z กลับมา ให้ฟรี แปลกจัง ทำไมเป็นเซลล์ด้วย แถมเป็นเซลล์ในจากอนาคตด้วยนะท่านผู้ชม แล้วก็ นี่แหละว่าจะลองเล่นตัวนี้ว่าตัวนี้มันจะเก่งสักแค่ไหนตัวฟรี ล่าสุดเลย เซลล์ขั้นที่หนึ่ง โอเค มาลองตาแรกดู โอเคได้อยู่ได้อยู่ เอาอะไรดีวะ แล้วก็ โอเค <coughs> ตรงข้ามจะมีโกจิต้าโกคูและโกคูช่าง
コンピューター、お前の細胞を欲しそうにしている。
โอ้ยคนละระดับกันเลย
オーラがやる。無駄だ。ライ
อือฮึ
行くぜ。決める。
โอ้ย โอ้ยไม่ได้ผลแล้วเนี่ย
どうした。
私のパワーはお前を超えている。
มันเขียวมันกดเขียวผมก็เขียวเหมือนกัน
あとは任せろ。
เกือบไป
行く。決める。
โอ้ยอึดจัง
一気に行くぞ。襟をつける。
คนมีแผนซ้อนอันเนาะ โอ้ยเกือบไป เอาสิ ไม่เดี๋ยวกดผิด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  ไม่
ダメだ。
กำเอ้ย
やるようだな。
<laughs> บูมอุ้ย
下がってろ。
จริงๆคิดจะลบเหรอฮะ
はい。
บูมโอ้ย อืดจังอ่ะ อือหือ อ่าฮะ โอ้ กลับไปท่านผู้ชม จะไปเสียตัวนี้ไปได้ สุขเสียอ้าว ลาก่อนโกคู โอ้ยอืดจังอ่ะ
やる。
อืดจังอ่ะ
見切った。
ไปละโชคดีจีหนู
あとは任せる。はい、どうした。
ชิบหายละ เวลามาจ่อพอดี
残念だったな。
โอเค ไปตาต่อไปขออีกสักตาหนึ่ง โอเค อือหือ โกคูแบล็กโหมดอัลตร้าโอเค
命知らずのバカが。
どこに
空で
ทำไมไม่สู้กับอ่ะ
オラがやろう。
อ้าว มันยอมให้ซะงั้น
まったく大した野郎だぜ。
おめえこそやるじゃねえかベジータ。
โอเคขออีกสักตันเมื่อกี้ตาเมื่อกี้มันเฟกอ่ะ เอาตัวไหนดีวะ เอาตัวนี้ก็ได้ อือหือ ฮิตโตะโหมด Ultra มาเลย
コンピューター、お前の細胞を欲しそうに。俺が一人いればいい。
下がって。
แย่แล้วสิ
7号。甘えぜ。
โถูกการไม่ออกเลย
無駄だ。
บุ้ม นี่แหละเหงื่ออยู่เลย อ่าฮะ
決める。
เอ้า ปิดตัวซะงั้น สงสัยในของกูคูแบล็ก
次で決める。
ได้อยู่ได้อยู่ ที่จะหลบ เอ้าที่โตมาไง
ダメだ。
เฮ้ย โหดเกิน
懺悔の時だ。華々しく散るがいい。
ชิบหายแล้ว
神の怒り、その身で味わえ。消え失せろ。あとは任せろ。
ทำพอดี เอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยขี้โกงนี่หว่า ไม่ แย่แล้วสิ แม่ แย่แล้ว นอนอ มาเดี๋ยวจะ2-1มาผมกูคนเดียวมา ชนะไหมเนี่ยเนาะ เซตกูวะเนี่ย มึงตายมันเนี่ย บูม เดี๋ยวตัวสุดท้ายมาเลย โอ้ย แพ้ไหมเนี่ยโธ่ เป็นไงล่ะ อย่ารอแร่กับเซลล์ อ้าว เอาแล้วครับใครจะชนะ ซักที่ไหนล่ะ
残念だったな。
เอาละเมื่อสมองแล้วจะกันคิดต่อไปท่านผู้ชม ผมที่รับชมนะ แล้วก็ subscribe ขอบคุณมากที่ผู้ชม บ๊ายบาย